มา ฟาร์มแรกนี่แหละประเดิมฟาร์มแรกวันนี้ครับฟาร์มเดิมครับของคุณปู เอ้ยที่ของคุณถวิลเอ้ยหรือของคุณปูวะ <laughs> ชื่อฟาร์มคุณถวิลแต่คน ผู้ให้ทุนสนับสนุนหลักคือคุณปูครับ <laughs> ผสม วัวแม่วัวใช่ไหม แม่วัว ผสมติดยากเขาล้างมดลูกไปแล้วทีนึงผมไม่มาล้างเองนะฮะนี่ ต้องเอาน้ำอุ่นนะน้ำอุ่น น้ำอุ่นนะครับ ละลายน้ำเชื้อไง อ๋อเผื่อคนเขาไม่ไม่เคยดูเขาก็ไม่รู้ดินะ อธิบายให้เขาฟังหน่อยดิน้ำอุ่นครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ถ่ายดูถังน้ำเชื้อมันก็ข่าวแล้วตอนที่แล้วก็อยู่ในช่องไหนไม่รู้ จำไม่ได้เอา เนี่ยน้ำอุ่นอุณหภูมิก็ประมาณ สามสิบเจ็ดองศานี่ละมั้ง อันนี้ก็เป็นถังน้ำเชื้อครับถังไนโตรเจน หลอดน้ำเชื้อก็จะแช่อยู่ในไนโตรเจน อุณหภูมิติดลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศา ฮะเนี่ยหลอดน้ำเชื้อครับ องศาเซลเซียสเห็นไหมเห็นควันออก ไม่ไม่ใช่ร้อนนะเย็นมากครับเย็นมากๆเลยเดี๋ยว ทีนี้ จะหยิบน้ำเชื้อมาทำไงจะหยิบ หลอดหนึ่ง อยู่ในนี้ก็จะมีน้ำเชื้ออยู่ประมาณ สิบล้านตัวได้ แต่ต้องการแค่ตัวเดียวแล้วครับ เอาใส่ลงไป ให้มันละลายครับให้มันละลาย ทิ้งไว้ก่อน สิบวิยี่สิบวิเนี่ย ผสมเทียมวัวนมก็ จะใช้ผสมเทียมส่วนใหญ่ ละลายแล้ว ตัดปลาย ฝาก่อน กรรไกรผมอยู่ไหน อึ๊บ ตัดปลายให้น้ำ ให้ให้น้ำเชื้อมันออกมาได้นะ เอ้าไปไหนวะอ๋อ ปึ๊บ ใส่ชีสใส่ชีส นี่ฮะปืนผสมเทียม เขาเรียกปืนผสมเทียมนะ เอาไปทางไหนอะ มัวแต่มาถ่ายนี่เสียเวลาไหมครับ เจ้าของบอก ใส่เข้าไป เนี่ยพอ พอเราสอดเข้าไปในมดลูกมันแล้วเราก็ดันนี่นะดันนี่ปุ๊บให้ชิดนี่น้ำเชื้อก็จะออกทางนี้ครับ เข้าไปในมดลูกมัน อ้าว ผสมอะไรเนี่ย ถุงล้วง ถุงล้วงครับไป พร้อมยัง คอกนี้ครับนมดีที่สุดในอาณาบริเวณนี้
พูดผิดเหรอนะ
<laughs> นี่ฮะเลี้ยงวัวอยู่สองคนนะ
สองคนตายาย
ตายายเอ้ยมันยังไม่ถึงไม่แก่เลยเนี่ย
ตายาย
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวผสมนี่ครับล้างมดลูกไปเดี๋ยวดูด้ามกัน
สามแปดกันนะ เอ้ยสิบ
กี่ครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้ว
ที่แปดนะ
โหเป็นปีแล้วเนี่ย
ผสมเป็นปีแล้วเหรอ นี่ให้โอกาสกี่ครั้ง
อีกครั้งเดียวพอ
ว้าวอีกครั้งเดียว
อีกครั้งเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวป่วย
อีกครั้งเดียวเหรอโอ้น่าจะให้สักสามครั้งนะ อ้าวโอเค
ประมาณสิ้นปีเนี่ยจะรู้เรื่อง
ปึ๊บอ่าถือไว้
โอ้เวลาแกล้งหัวออกลูกให้หม้อมาท่าอีโอ
ให้เห็นหน้าผม หลัก ออกตีหนึ่งทำไง จะขับรถมาไหวไหม
ออกตีหนึ่งจะขับรถมาไหวไหม
เตะครับโอ้โดนกันแล้วเจ้าของโดนเป็นไง
โลนานจัด น่าเดี๋ยวละมึง
อ่ะล้วงล้วงเวลาล้วงล้วงล้วงก้นนะครับแต่เวลาสอดสอดจิ๋มนะครับ
เดี๋ยวไปถึง เดี๋ยวไป
อ่าถ่ายหม้อถ่ายหม้อ
เอาให้เห็นดิ
ก็เห็นแล้วนี่ไง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวไปถึงอะไรเดี๋ยวไปถึงปีใหม่เราปีใหม่ตอนนี้งอนทุ่ง
สมเกียรติ ชามแรกผมสมเกียรติ จับบนลูกไว้แล้วก็สอดปึ๊บ คือผสมผสมไม่ยากหรอกแต่ตีแต่ยาก ได้แล้วครับล็อกก็ดันนี้ครับดันปึ๊บปึ๊บเอาตัวผู้ตัวเมีย
เอาตัวเมีย
ตัวเมียปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค เอา
ตัวท้องด้วยตัวท้องด้วย
ท้องซะ
ตัวท้องด้วยสองตัว
ตัวท้องสองตัว มา ตัวท้องด้วยสองตัว ตัวไหน
นี่แหละ
หมดเลยมือบู
ตัวไหนตัวท้อง
บูเลือดเลยบูอันนั้นบูเลือดเลยนี่
มันเป็นไอ้
ตัวไหนนั้นโดนเตะเมื่อกี้ไหนดูแผลดิ
เล็บจะเล็บตะกุยตัวไหนเล็บตัวไหน
เล็บจิก
เละ
เล็บจิก
ตัวนี้กับตัวนี้
ตัวท้องด้วยครับ เอาถือกล้องต่อไหม
ตัวท้องคือว่าหม้อไอ้ที่หม้อมันต้มไว้นี่แหละ
อ๋อที่ผมผสมดูนี่ผมจะมีฝีมือในการผสมหรือเปล่า แดงจะเตะหรือเปล่า
ไม่เตะไม่เตะไม่เตะกันเดียว
เขามีงานอะไรเนี่ย
งานเกิดเนี่ย
เอาเป็นเรื่องธรรมชาติ
เปิดโชว์
ตัวโชว์ ไปตรวจท้องหลังจากผสมสองสามเดือนสองเดือนก็ล้วงได้นะครับ
ได้กี่เดือนปุ๊บ
นี่ถ้าให้ดีต้องล้วงมือขวาจะจะแม่นหน่อย มาแล้วนี่ไม่เห็นหน้าผมเลย
จะให้เห็นหน้าเลยเหรอ
เห็นดิ
ก็จะให้เห็นตูดหัวนะ
เออ
เออ
โอ้ สองเดือนเหรอ
ประมาณสาม
สามเดือนไม่น่าใช่อ่ะ
ทำไมอะ
โอ้
โอ้ไม่ท้องเหรอ
จริงเหรอสามเดือนจริงเหรอ มันเหมือนท้องอ่อนๆนะ
ท้องถ้างานท้อง
ท้องปะ
มันเหมือนท้องอ่อนๆนะประมาณสักเดือนครึ่งจะท้อง
ฮึ
ต้องเชื่ออะไร
อ่ะประมาณนั้นเดือนครึ่งสองเดือนเนี่ย
แต่มันท้องปะ
ไม่รู้ไหมอ่ะ อ่ะท้องท้อง
อันนั้นตัว
ตัวริมตัวริม
ตัวเล่ม ตัวนี้ตัวตัวนี้กี่เดือนนะโบ
คือถ้าท้องแล้วคือมดลูกปีก
มันผสมเดือนเดียวกัน
ปีกมดลูกมันจะขยายปีกข้างใดข้างหนึ่งมันจะขยาย
เดือนเดียวกันนี่แหละ
จริงอ่ะทำไมมันเหมือน
ผสมเดือนสิงหามา
หรือว่ามันผอมก็เลยมันไม่ค่อยขยายแต่ว่ามันนิ่ม
เออใช่ใช่มันพ่อตัวนี้
มันนิ่มแปลว่ามัน
ตอนนี้ผมอด
กล้องหมอชัดดีว่ะ
ใช่ป่ะ
ชัดเจ้าเลยอะ
เออเนี่ยไอ้โทรศัพท์นี้เครื่องไหนเนี่ยให้พันได้ป่ะ
ใครผัด
โหราคาเต็มเขาต้องเกือบของหมื่น
ใคร
โอ้โหผมว่าไม่ตังค์ซื้อ โบด้วย
ผ่อนเอา
มาดูนี่โบนี่
เออตัวนี้ชัดกว่าตัวนี้ชัด
อันนี้ล้วงล้วงที่สองแล้วล้วงตัวที่สองแล้ว
ป่องเลย ปีกมดลูกมัน
โบ
ป่องมาชัดเจนขยายแล้ว
บอกดิหมอบอกดิว่าตัว
โอเคครับท้องครับ
ท้องครับท้อง
ตัวนี้ตัว
ชัวร์ครับ
ท้อง
นี้ตัวที่สองนะครับนี่หมอหมอผสมนั้นเลย
พอแล้วครับ ไป ผมผสมเองเลย
มือ
หมอผสมเลย
ฝีมือลูกคุณหมอทั้งนั้นเลยเนี่ย
ที่มือ
ฝีมือจริงๆนะ อ่ะ
แล้วมีอะไรบ้าง ไม่โอเค
ฟาร์มแรกก็จะมืดแล้ว <laughs> ก็มาตอนเย็นก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเวลาใกล้ๆทอดมาต้องต้องท่าดีโอ
เขาเรียก เขาเรียกผมว่าหมอราตรีอะไม่ใช่หมอภักดีนะ ชอบมากลางคืน เขาเรียกหมอราตรี อะเดี๋ยวเขียนใบผสมให้ครับ โอ้ยบ้านนี้เปิด อะไรดังขนาดนี้ อยู่ป่าอยู่ในป่าด้วย อยู่ป่าสนุกเปิดเลยครับ นี่นะชีวิตบ้านนอกครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตกเย็นมาก็นี่นะครับ ธรรมชาติดี ฟังเพลง เขียนใบผสมกันครับ ใบผสมครับเอาไป ฉีกใบใบหนึ่งเอาฉีกหน่อย
เอาไปไหนใบบน
เอาใบขาวไม่จ่ายตังค์เอาไปเฉพาะใบขาวไป โอเค ละเดี๋ยวไปฟาร์มต่อไปละ แค่นี้นะครับ